พระเอก หยาดฟ้า พรฤาษีครับ หรือว่าน้องนิกกี้ ติดตามได้ทาง เฟซบุ๊ก ครับ มีความสำคัญในท้องเรื่องเช่นไร ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมครับ
จะขอ อำนวย อวยพร ให้เจ้าภาพขาวอนสมหวัง มีเงินเป็นถุง รวยทองเป็นถัง ให้ท่านมี สตังค์ ตายเต้า เจ้าภาพทั้งหลาย พร้อมใจขยัน น้ำใจ ขอสั่น ระเสริญ ให้ สุรา เถิดแม่มหาจำเริญ ให้ สุรา เถิดพ่อมหาจำเริญ ขอให้ท่าน รวยเกินกว่าเก่า ข้าว หอมดังดอกบัว เลยน้องแม่ครัวใจบุญ ขอขอ พระคุณ อีกครั้ง น้ำก็ หวานจ่อย อร่อยเสียจัง ขอบคุณ ที่ฟังนั่งฟัง อวยพรให้เจ้าภาพรวยเลิศลู ก็อวยพร ให้คนดู รวยด้วย คิดจะซื้อหวย ก็ขอให้แม่ถูกหวยทั้งงวดหน้า อยากรวย เจ็ดเก้า
โอ้ยใบหวยอีกแล้ว ขอบคุณนะฮะสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
ทั้งงวดหน้า อยากรวยเจ็ดเก้า ยกมือวันพา ขึ้ สาธุ หัวยกมือวันทา ขึ้นสาธุ ให้ผู้ชม อายุ ยืนยาว
ปรบมือสักครั้งครับให้กับคำอวยพรของพระเอกหยาดฟ้านะฮะ ขอให้รวยให้รวยกันทุกท่านเลยนะครับ
เหมือนกำมนุน แต่ผมชื่อบุญนำลูกโจร ใจซ้ำเล่าเสือ ได้เกิดเป็นบุตร มันสุดจะเบื่อพ้นทางเป็นเหยื่อตัวเยา เพราะทำแบบนี้ มันดีที่ไหน เช้ามา พ่อก็ไปนอกปน ทั้งคู่ทั้งเข่ง ตกเป็นเหยื่อทุกคน ทั้งคู่ทั้งเข่ง ตกเป็นเหยื่อทุกคน เหล่านี้สุดทน ลายเท่า มีลบมีเลิก เมื่อถึงวาระพ่อก็ไม่เห็นจะ ฟังเรา ภายในซ่องโจรแห่งนี้ ผู้ที่คุมทั้งหมดก็คือพ่อของฉัน ก็คือพ่อเสือน่ะ แต่ฉันเองบุญนำผู้นี้ ไม่ได้มีจิตใจที่อยากเป็นโจรแม้แต่สักนิดเดียวเพราะสิ่งที่พ่อกับพี่ ได้ทำลงไปในทุกๆวันนั้นมันเป็นตราบาปเหลือเกินไม่รู้ว่าจะลบล้างยังไง บุญนำเกิดมา ถึงอยู่ภายใน ถ้ำเป็นเสือเป็นโจรแต่จิตใจของเราหาใช่ไหมเป็นประจำทุกวันพี่มานพจะต้องมาตามเรามาเรียกเราไปที่ลานซ้อมทั้งที่เราไม่ได้อยากจะหยิบดาบหยิบทวนหยิบมีดอยากจะเอาหนังสือธรรมะมาท่องมาอ่านซะดีกว่าถ้ามีโอกาสครั้งหนึ่งครั้งใดบุญนำผู้นี้หวังเอาไว้เพียงแต่ว่าจะขอบวชเพื่อล้างบาปให้กับผู้เป็นพ่อสักครั้งหนึ่งก็เพียงพอแล้ววันนี้คงได้เวลาแล้วเดี๋ยวไปที่ลานพิธีจะดีกว่า สิบนิ้ววันทากราบท่าน
ตั้งแต่
ผู้ชมมากันทั้งหลาย สิบนิ้ววันทากราบท่าน ผู้ชมมากันมา มา นั่งก่อนช่วยเป็นแรงใจ ดูลิเก มันเท่จะตายก็มาดีครับ นั่งก่อนครับ ข้างในและนอกผมขอต้อนรับ ครับ แฟนคลับมากมาย รีบไปซ้อมเพลงดาบเพลงทวนกันดีกว่า
มุ่งหน้าเดินทางครับเจ้าบุญนำ เพื่อไปที่ลานกองฝีมือเพลงดาบ มิตรรักแฟนๆที่เคารพรักจากนี้พบแล้ว